บ้านเฮามันอาจสิบ่มีทุกอย่าง แต่มันมีบางอย่างที่รอเราอยู่ โบ้ย เว้าคำคมก็เป็นบัดนี้ คักบ่บัดนี้ ล้างถ้วย ล้างถ้วยมีฮอดคำคมบัดนี้ คักบ่บัดนี้ พยายามหาเวลากลับบ้านเด้อ คนใดที่ไปอยู่ไกล อยู่ใกล้อยู่ไกล มีโอกาสก็กลับบ้านเด้อ ผมก็อาจจะเป็นตัวแทนเล็กๆน้อยๆ สื่อความหมายให้หลายคนที่กำลังคิดฮอดบ้าน ให้หาเวลา จะบอกว่าบ่มีเวลา ทุกคนมีเวลา แต่เราต้องหาเวลา เพราะว่าเวลาเราใช้ไปแต่ละมื้อ มันเบิดไปซื่อ ดีกว่าเราสิมาเสียใจทีหลังว่าบ่ได้เฮ็ด เพราะสิ่งสิ่งนั้นหายจากเราไปแล้ว เรากลับมาคิดได้ทีหลังว่า รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว อย่ารอครับ เฮ็ดหยังไปเลยครับ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลยครับ เฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่สวยงาม และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อมนุษยโลกเนาะ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด โอ้โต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  ถ้วยเกือบหล่น <laughs> อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด อยากลงมือเฮ็ดหยังลงมือ อย่าเพียงแค่คิด ถ้าเราคิดมันบ่ได้เฮ็ด ลงมือเลยครับ จั่งผมเนี่ย คิดว่าสิล้างถ้วย <laughs> คิดว่าสิบ่ได้ล้างถ้วยก็ได้ <laughs> ล้างถ้วย ลงมือทำ ทำในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่ทำเนาะ แล้วก็ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เฮ็ดหยังก็ได้ อย่าให้เดือดร้อนคนอื่น ไม่ต้องสร้างประโยชน์ แต่อย่าสร้างปัญหา ไม่ต้องสร้างประโยชน์ แต่อย่าสร้างปัญหา คม ง่ายๆ เอาละ เว้าหลายยายห่าง เว้าโดนกะล้างบ่ทันแล้ว คาแต่เว้า ถ้วยกะสิล้างบ่แล้ว เอาละเนาะ สิได้ปิดกล้องแล้วบัดเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ผู้ใดมักผู้บ่าวล้างถ้วยก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมแชร์ คอมหยังก็ว่าไป จักสิคอมหยังแหละ <laughs> จักสิคอมเมนต์ จักสิกดถูกใจ ถูกหยัง ถูกให้แหน่เนาะ <laughs>